กว่า สี่สิบ ปีที่เป็นผู้ผลิตไอศกรีมประจำท้องถิ่น ตอบรับตลาดลูกค้านักกินจากทุกระดับ จึงได้คิดสูตรไอศกรีมใหม่ๆ ให้สมกับเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ ด้วยรสชาติของขนมไทย ที่ใครเห็นเป็นต้องร้องว้าว นี่มันไอศกรีมยุคอเจ้า ต้องเข้ามาลิ้มลอง คุณหมวย สุภาวดีชุนสนิท เจ้าของ MilkyIce ไอศกรีมดังแห่งเมืองละโวครับ
และนี่นะครับคืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดลพบุรีนะครับด้วยความแปลกครับไอศครีมเนี่ยธรรมดาใช่ไหม
อืม
แต่ไอศครีมที่นี่แปลกกว่าที่อื่นครับผม
แปลกยังไง
นี่ถามพี่หมวยเลยสวัสดีครับพี่หมวยครับจาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
MilkyIce นะ
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับผม
ะค่ะ
ถามถึงจุดเริ่มต้นของ MilkyIce ก่อน
ค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วครับผม
ทำมา สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
สี่สิบปีแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ตั้งแต่รุ่นคุณแม่เลย
คุ ตั้งแต่รุ่นอาม่าคุณย่าค่ะ
ตั้งแต่รุ่นคุณย่าเลย
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
ณณยุคสมัยก่อนนี่ไอศครีมที่ทำนี่เป็นไอศครีมอะไรครับ
เป็นไอศกรีมแท่งโบราณ ไอศกรีมถั่วดำ
อืม
ชาเย็น สมัยก่อน
ชอบ ๆ
เห็นบอกว่ามีพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็มีหลากหลายแบรนด์ด้วยไม่ใช่แค่
ใช่ค่ะ อ่า
MilkyIce อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันมีกี่แบรนด์ครับ
ตอนนี้ทำอยู่ สามสี่ แบรนด์ค่ะสี่
ครับ
แบรนด์ที่เกี่ยวกับไอศกรีมนะคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะมี MilkyIce
ครับ
ค่ะ ที่เป็นแนวไอศกรีมที่ เอ่อ ต้องการสื่อความเป็นธรรมชาติ ไอศกรีมนม
อืม
อ่าโดยไม่ใช้สีกลิ่นอะไรเลย
อืม
คือต้องการ natural จริง ๆ
ครับ
ค่ะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น
โอ้โฮ
Coolmonte ก็เป็นไอศกรีมนมเหมือนกัน แต่ว่าจะ
อืม
soft ในเรื่องของ ร ราคาต้นทุนที่จะส่งต่อให้ร้าน
อ
ครับ
นะคะ แล้วก็มาในส่วนของแบรนด์
ืม
Canbo ซึ่งจริง ๆ แล้วน่ะมันเป็นแบรนด์ดั้งเดิม คือซูเปอร์แมนสมัยก่อน
ซุปเปอร์แมน
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่ามาจังหวัดนี้ คือเขาจะรู้จักเราในนามไอศกรีมซูเปอร์แมน
อ๋อคือเป็นไอศครีมชื่อดังของลพบุรีล่ะอ่า
สมัยก่อนนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วพอ พอหมวยมา คือหมวยมาเริ่มทำ MilkyIce
อย่างพี่หมวยเองเข้ามาพัฒนาสูตรต่างๆนานาเนี่ยปัจจุบันได้ยินว่าแบบมีแบบไอศครีมรสชาติแปลกๆ
ค่ะ
อืม
ซึ่งมันไม่น่าจะทำเป็นไอศครีมได้เลยอ่ะอย่างตัวนี้ที่ว่าแปลกเลยนี่
ใช่ อย่างตัวนี้อ่า ของ
นี่อะไร
อะไรอะ
ลูกค้าเป็นไอศกรีมซุปน้ำดำ
ซุปน้ำดำ
เฮ้ยไอติมเหรอคะ?
ใช่ไอศกรีม
โอ้
ซุปน้ำดำชาบูอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ย
น้ำดำชาบูเอามา เอามาผลิตเป็นไอศกรีม อันนี้ก็เกิดจากความคิดของ
ว้าว
ของทาง เอ่อ คุณเจ้าของ
ครับ
ที่อยากจะมีความหวัง
เขาขายชาบูอยู่แล้ว
เขาขายชาบูอยู่แล้ว แล้วก็เป็น signature ร้านตอนนี้ด้วยค่ะ
นอกจากเขาทำ โอ ดี เอ็ม แล้วก็มีรับทำ
ค่ะ
โอ อี เอ็ม ด้วย
โอ อี เอ็ม ก็มีบ้างค่ะมีบ้างเหมือนกัน
อืมก็คือรสชาติทั่วๆไปคุณอยากจะทำแบรนด์อะไรก็แล้วแต่
รสชาติทั่ว ๆไป ใช่ค่ะ
สมมุติผมอยากทำแบรนด์ไอศครีมน็อต
ค่ะ
อา
ทางนี้ก็จะมี list ให้เลือกเลย
ใช่ค่ะ
ว่าฉันมีรสชาติแบบนี้แบบนี้คุณเลือกเอาว่าคุณจะเอารสชาติไหน
ใช่ ใช่ค่ะ
คือเป็นโรงงาน
เป็น
ใช่
ให้อื
โรงงานทำไอศครีมนั่นเองนะครับ
ใช่ๆ
ม
นอกเหนือจากตรงนี้เห็นบอกว่ามีไอศครีมที่แบบผสมผสานความเป็นไทยลงไปด้วย
ๆค่ะ อา อันนี้เกิดจากแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งเลยนะคะคือว่าเราอะเกิดที่นี่จังหวัดลพบุรี
ครับ
หรือว่าเมืองละโว้
ค่ะ
ครับ
สมัยก่อน
ค่ะ
เราก็มีความคิดว่า เอ่อ ปกติแล้วเนี่ยเรามีงานเทศกาลแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ของเราทุกปีอยู่แล้ว
ครับ อืม
เราก็เลยมองว่าเราอะอยาก เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัด
ครับ
ในการที่ใครที่มาปุ๊บนึกถึงไอศกรีมที่นี่ต้องนึกถึงไอศกรีมที่เกิดจากสัญชาติของที่นี่
อืม
ก็เลยมองว่าเอาพวกขนมไทยเนี่ยมาแปรรูปซะ
อืม
ให้มันเป็นไอศกรีม
จุดแข็งของแบรนด์คืออะไรอะคะ
เอ่อสิ่งหนึ่งเลยที่เราเริ่มต้นด้วยแบรนด์นี้นะคะ ก็คือว่าเมื่อหลายสิบปีที่แล้วปี สี่เจ็ด เนี่ยมันจะมีแต่แบรนด์นอกมา ซึ่งตอนนั้นหมวยเองก็เพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆ
อา
ก็เลยคิดว่าทำยังไงให้ให้เรามีไอศครีมที่อร่อยเหมือนเมืองนอกอ่ะ
อืม
โดยที่คนไทยจับต้องได้ไม่แพงมาก
ครับ
เราก็เลยทำแบรนด์ MilkyIce มา
อืม
โดยที่จุดแข็งของเราส่วนหนึ่งเนี่ยเราเป็นไอศครีมนม
ครับ
ไอศครีมนมแท้คือผลิตจากไขมันไขมันจากวัว
อืม
จริงๆ ไม่ใช่ไขมันพืชนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็
อืม
ชูความเป็นจุดเด่นตรงที่ว่าพรีเมียมของเราหมายถึงตัวที่เกิดจากผลไม้เช่นที่เราใช้อยู่เนี่ยก็คืออันดับหนึ่งของเราตอนนี้คือมะพร้าวน้ำหอม
อืม อา
ที่สัมพรานหรือที่ดำเนินน่ะนะคะ
ครับ
ที่เราเอามาใช้เข้าเข้ากระบวนการ
อืม
หรือแม้กระทั่งทุเรียนเราก็เลือกใช้ทุเรียนหมอนทอง
ซึ่งเมืองไทยเนี่ยทุกจังหวัดมีผลไม้ที่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
เออ
ใช่
แล้วก็
จริง
ใช่
มีชื่อเสียงในแต่ละจังหวัดอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ก็เอามาผสมผสานกลายเป็นไอศกรีม
ใช่
Milky Ice
ถูกต้องค่ะถูกค่ะ
ครับผมอยากเห็นหรือยัง
ใช่ค่ะ
อยากมาก
ว่าแปรรูปจะมีขนมไทยอะไรบ้าง
อยากกิน
ค่ะ
อยากกินด้วยอยากเห็นด้วย
ด้วย กินด้วย
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
พาไปดูหน่อยได้ไหมครับผม
เฮ
เชิญด้านนั้นเลยค่ะ
ไปครับ
้
และนี่อาจจะเป็นไอศครีมที่คุณไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน และไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับเริ่มจากอันแรกเลยสีเหลืองตรงนี้ครับคืออะไรครับ
อืม
อันแรกเลยก็คือฟักทองแกงบวชที่เราใส่สังขยา
โอ้
โอ้อันนั้นแหละครับ อันต่อไป
อันต่อไปอันนั้นจะเป็นรสเผ็ดนิดนึงค่ะ เป็นสับปะรดพริกเกลือ
สับปะรดพริกเกลือ
สับปะรดพริกเกลือ
ค่ะ
เหมือนเราซื้อสับปะรดตามรถเข็นนะเนอะ
ก็คือ ใช่ค่ะ
แล้วเขาจะแถมพริกเกลือมาให้
พริกเกลือให้
เออ
แล้วก็จิ้ม
อันนี้คือสับปะรดจิ้มพริกเกลือกลายเป็นไอศครีมเลย
ใช่ค่ะ
ไอ้หยา
ใช่ค่ะค่ะ
โอ
แปรรูป้มาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โฮ
ตัวอันต่อไปก็อันนี้จะเป็นกะทิแตงไทยค่ะ
ต่อไปครับ กะทิแตงไทย
น่ากิน
ค่ะ
ตะกี้ที่พูดถึงอ่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะก็
เออเหมือนเรากินแตงไทยกะทิน้ำกะทิ
มีเป็นเนื้อ ๆเลยอะ
ใช่ใช่เป็นเนื้อเป็นชิ้น
มีเป็นเนื้อเนื้อเลย
แล้วก็ใช้น้ำตาลที่ไม่ใช่จากน้ำน้ำตาลทรายค่ะ
นะฮะ
อืม
ค่ะ
นี่แหละฮะ
อันถัดไปตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์เลยค่ะ รัมกล้วยตาก ชาวต่างชาติเนี่ยมาชิมตัวนี้เยอะ เพราะว่า
น่า
อืม
ปกติเขาจะกินแต่รัม
กิน
raisin อยู่แล้ว
อ่
พอให้บอกว่า
อืม
า
อุ๊ยกล้วยตากมาทำขนมไทยเหรอ ยังไงล่ะ อะไรเงี้ยเขาก็จะ
แล้วมีรัม
อืม
ชิมตัวนี้
ด้วยเนาะ
เออก็แปลกดีเนอะอันนี้อันนี้เหลืองๆนี่อะไร
ค่ะ ทุเรียนหมอนทอง
ทุเรียนหมอนทอง
ค่ะ
ทำไมดูมีเนื้อ ๆ ด้วยเนาะ
เราใส่ชิ้นเลยด้วย
ใส่ชิ้นเนื้อทุเรียนไป
นอก
เฮ้ย
ด้วย
นอกนอกจากปั่นแล้วค่ะ ด้วยเอลิสเนี่ยเราก็ใส่ความเป็นเนื้อเข้าไปให้ลูกค้าสัมผัสกัดกินได้
โอ๊ย
อ
อ่า
เดี๋ยวตักแต่ตรงเนื้อ
ืม
ๆ ให้พี่ตุ๊กเลยนะ
ได้เลยค่ะ ได้เลย <laughs> ได้
<chuckles>
<laughs> อันนี้อะไรขาวๆนี่ขาว
เลยค่ะ อันขาวๆนี่เป็นมะพร้าวน้ำหอม
ๆนี่สีส้มๆเนี่ย
สีส้มนี่คือเราทำมาสำหรับงานทีมงานโดยเฉพาะวันนี้เลยนะคะ
เฉพาะรายการนี้เลย เอส เอ็ม อีดี
ใช่
พร้อมเลย
ใช่ค่ะ เอส ยู ดี พร้อม
เป็นรสอะไรครับ
เพิ่งผลิตใหม่เลย
เป็นรสเอ่อไข่เค็มดินสอพองค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ เราเอาไข่เค็มประจำจังหวัดเรามาแปรรูปเป็นไอศกรีม
ฮะ
เอาไข่เนี่ย
ครอบไข่ข้างนอกให้มันเค็มฮะ
ไปอ่าไปยัดอยู่ในเอ่อไปไปหมกอยู่ในดินสอพอง
อ๋อ
ตามระยะเวลาที่ได้พอสมควรปุ๊บ
อืม
ไข่ที่เป็นสีแดงอะค่ะ มันจะแข็งตัวอัตโนมัติ ในระยะเวลานั้นแล้วก็ไม่เค็มมาก
อืม
แล้วเราก็จะใช้ตอนขั้นตอนนั้นแหละค่ะ
อืม
ที่จะมาทำไอศกรีมให้
อืม อันนี้ยังไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลย
ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลย ที่นี่ที่แรกเราก็ตั้งใจจะทำให้โดยเฉพาะ
รับรองว่ากินได้แน่นอน
กินได้ค่ะ
<laughs> นอกจากไอศครีมนะก็มีผลิตภัณฑ์ที่แตกลายออกมาอีกเป็นเขาเรียกว่าสมูทตี้
ค่ะ ค่ะ
สมูทตี้
โอ้โห
เป็น premix ค่ะ
นะ เป็นยังไง premix สมูทตี้คืออะไร
premix หมายความว่ามันยังไม่ได้สำเร็จแบบว่าทานได้เลย มัน
ครับ
กึ่งสำเร็จรูป
เป็นตัวกึ่งสำเร็จรูปคือว่าเตรียมให้อยู่แล้วระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นท่านผู้ประกอบการเองหรือผู้บริโภคที่ซื้อไปทานที่บ้านนะคะ มันง่ายขั้นเพียงสามขั้นตอนคือเทเติมปั่น
ครับ
ลอง
เสิร์ฟ
เสิร์ฟเลย
ได้ไหมอ่ะอยากลอง
แล้ว ได้เลยค่ะ
ได้ดิเอาดิ
เออจริงเหรอ
ได้
เอาดิ
ค่ะ
เวลาเราจะทำแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยเรามีวิธีการคิดอย่างไรบ้าง
เอ่ออันดับแรกเลยคือความเป็นตัวเรา
อืม
หรือ ดี เอ็น เอ ของเรา หรือแรงบันดาลใจของเราค่ะ
ครับ
ว่าเอ่อณตอนเนี้ยเราคิดว่า Product ที่จะทำเนี่ย
อืม
มันเกิดจากอะไรหนึ่งคือโอเคความชอบของของผู้ประกอบการส่วนหนึ่งแหละความชอบสองคือจุดที่ลูกค้าต้องการอะไร
อืม ครับ อืม
มันก็เลยเป็นที่มาในการที่เราอยากจะสร้างแบรนด์
อืม
เราเลยส่งน้องคนหนึ่งของเราเนี่ยค่ะไปเรียนเพื่อที่จะเอามาพัฒนาต่อยอด
ครับ อืม
จากจุดนี้ค่ะ
ไปเรียนที่ไหนมาครับ
ไปเรียนที่ในส่วนของกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ใช่ค่ะ
เขามีคอร์สให้เรียน
มีคอร์สให้เรียน
ในเรื่องของการพัฒนาแบรนด์ต่างๆ
ต้องสมัครแล้วก็ต้องต้องเหมือนมาสอบคัดเลือกนะคะไม่ใช่ใครเรียนก็ได้
สมัครเข้าไปเราต้องสอบคัดเลือกเพื่อเข้าไปเรียนด้วย
แล้วก็ต้องไปคัดเลือกด้วยใช่ค่ะ
เพราะว่าเรียนฟรี
เอ่อจริงๆแล้วเรียนฟรีใช่แต่ถ้าเป็นคอร์สคอร์สถ้าเกิดไปเรียนเองเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะนะคะแต่อันนี้ทางทางกรมเนี่ยช่วยเราค่อนข้างมาก
หรือเสียตังค์ อ่าเรียนฟรี อืม เพราะเขาจะคัดคนที่แบบตั้งใจทำจริงๆเพื่อ
ใช่เพื่อให้เกิด
อืม
ให้ได้ผลประโยชน์สูงที่สุดสำหรับผู้ประกอบการ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
หลังจากที่เรียนจบออกมาได้อะไรกลับมาบ้าง
ถูกต้อง สอบถามจากน้องของเราน่าจะมีความชัดเจนแล้ว
อ่า
อ่า
ก็ความในส่วนของตรงนี้ได้ดีกว่า
ได้เลยครับผมอ่าสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
นี่นะฮะ
ผู้จบการศึกษาของเรา
น้องเต้นะครับ
ใช่เพิ่งจบการศึกษามา
ตัวแทนของบริษัทที่ส่ง
ใช่
ใช่ครับ
ไปเรียนนะ
ใช่ค่ะ
น้องเต้ไปเรียนคอร์สอะไรมาครับ
เป็น จี เอ The Creation ครับของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับ
ครับผม เขาสอนอะไรบ้างอะ
โอ้เขาสอนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตัวตนของเราอะครับจนถึงว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้เป็นยังไงแล้วก็จะสอนระหว่างทางทั้งหมดเลยว่าควรจะไปยังไงคือแต่ก่อนเราเหมือนที่จริงเราไม่เข้าโครงการโนเจเนาะเราก็เหมือนทำตามประสบการณ์ของเรา
อืม อืม ครับ
เราชอบอย่างเงี้ยเราทำแบบเนี้ยแต่เราไม่เคยใส่ใจเลยว่าลูกค้าจริงๆอะต้องการอะไรคือเราทำไปอะเรามีความสุขแหละเราทำไปจริงเรามีความสุขแต่ว่าลูกค้าลูกค้าเขาชอบ
อืม เขาคิดเหมือนเราหรือเปล่าเป็น
ใช่เป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆใช่
อ๋อที่คิดเองเองว่าฉันทำอย่างนี้แล้วดีแล้วดีแล้วแต่
เพราะเรามั่นใจของเราดีของเราคือที่สุดแต่จริงๆเราไม่ใช่เราลืมเราลืมส่วนสำคัญบางส่วนไปคือลูกค้า
อืม อ๋อหลังจากไปเรียนกลับมาได้กลับมาพัฒนาปรับปรุงอะไรของสินค้าของเราบ้างครับ
ใช่ครับ ก็เปลี่ยนแผนเราตั้งแผนไว้ห้าปีสิบปีให้มันชัดเจนขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็นอกจากที่เราทำของเราไปเรื่อยๆเราเราก็ต้องหาแบบ เอ่อ Key of Success ต่างๆที่ที่บรรดาโค้ชคือจะมีโค้ชจากของกรมอะครับ
อืม
มาช่วยดูที่โรงงานของเราเป็นงานส่วนตัวด้วยเนาะ
อืมคือไม่ใช่เรียนจบแล้วจบเลย
คือ no เขาดูแลให้ตลอดครับผมแล้วเขาจะแนะนำให้ว่าควรจะเป็นอย่างเงี้ยเราจะได้สำเร็จได้เร็วขึ้น
มีเขาตามอีก โอ้ อืมไม่ใช่ว่าทำแล้วมันสำเร็จแล้วพอใจแค่เราแล้วเรา
เออ
ใช่ครับ
รู้สึกของเราอยู่คนเดียวเราต้องหาความรู้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นอกจากได้ความรู้ได้ connection เพิ่มอีกได้หนทางได้โอกาสอีกมากมายแล้วกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเขาก็พร้อมที่จะส่งเสริม
ใช่
เอส เอ็ม อี ไทยอยู่แล้วด้วยนะครับ
แต่มันต้องเรียนจริงๆนะเพราะโลกมันเปลี่ยน
อืมมันเปลี่ยนตลอดเวลาเปลี่ยนเร็วมาก
เนาะอย่างปีนี้ก็ไม่เออก็ไม่ได้ทำเหมือนปีที่แล้วอ้อ
ต้องต้องต้องเรียนตลอดครับหยุดไม่ได้เลยทุกวันนี้ก็ยังเรียนอยู่
ใช่ อืม
ก็จะมีรุ่นพี่ที่เข้าโครงการด้วยกันเป็นรุ่นพี่อะครับก็คือเขาจะมีคอยลงกลุ่มกันคอยสอนกันมีอะไรใครเก่งเรื่องอะไรก็มาสอนกันทุกสัปดาห์
อื
เงี้ยครับคือดีมาก
ม ครับผมดีจริงๆอ่ะอย่างวันนี้สมมติคนสนใจในแบรนด์ของ
ครับผม
MilkyIce อยากจะนำกลับไปขายที่ร้านของตัวเองหรืออยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆของตัวเองในช่วงนี้ แนะนำอย่างไรได้บ้างแล้วติดต่อกับ MilkyIce อย่างไรได้บ้างครับ
ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์แปดเก้า ค่ะหนึ่งสองเจ็ด
ครับ
เจ็ดแปดเจ็ดแปด นะคะค่ะ
อืม ไอศครีมอยากได้รสไหนแจ้งมาเลย
ใช่เลย
คุณมีของดีของเด่นที่บ้านคุณคืออะไรเดี๋ยวเราพัฒนาสูตรให้
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากจะเปิดน้ำร้านปั่นเรามีสูตรน้ำปั่นสิบสามชนิดให้คุณพร้อมเปิดได้เลย
ใช่
นะครับผมอ่ะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะสร้างรายได้กับพวกเราในช่วงนี้นะครับผมวันนี้ขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
มากๆเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นไงตุ๊กวันนี้ได้เดินทางมาที่จังหวัดลพบุรีกับ เอส เอ็ม อี DIPROM คิดต่างสร้างสไตล์
จะบอกว่าขอบคุณมากที่พามาด้วยวันนี้สนุกมากแล้วก็ได้ความรู้เยอะมากแถมได้แรงบันดาลใจในการทำ เอส เอ็ม อี ด้วยวันนี้สองแบบเลยไม่เหมือนกัน
นอกจากได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจแล้วได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกด้วย
อันนั้นต้องผู้หญิงอ่ะมันต้องแม่บ้าน
ในช่วงนี้เนี่ยเหมาะกับการกักตัวนะของที่ได้มาก็สามารถเก็บได้ระยะเวลานานแล้วก็มีประโยชน์ต่อการกินของเราด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับ
อ่า
เอส เอ็ม อี DIPROM คิดต่างสร้างสไตล์ได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปกลับบ้านกัน
ไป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 ด้วยนะ
ไป
พี่น็อตเดี๋ยวพี่น็อตไปนั่งข้างหลังเดี๋ยวจะพาเพื่อนกลับด้วยตัวหนึ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เพื่อนกลับด้วยหนึ่งตัวคืออะไร
นี่ไงมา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 โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
เอาเอาไปด้วยเหรอ
สวัสดีขอบคุณนะคะ
เอาเอาเดี๋ยว
ไปนั่งหลังไปนั่งหลัง
เอาเอาเป็นถุงยังไม่พอนี่เอาเป็นตัวกลับไปเลยเหรอ
โอ้จะได้ไม่คิดถึงไงคิดถึงน้องไปกักตัวด้วยกันเนาะน้องเนาะโอ้น้องบอกไปไปแม่น้องไป
โอ้